สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพยากรณ์อากาศเช้านี้นะครับของภาคเหนือประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็บริเวณภาคเหนือของเรานะครับ อุณหภูมิโดยรวมก็อุ่นขึ้นนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ เราก็จะมาติดตามสภาพอากาศต่อวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของภาพแรกนี่เองนะครับ เป็นลักษณะของแผนที่อากาศนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ หรือว่าอากาศเย็นนะครับ ก็ยังคงปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนอยู่นะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็ยังทำให้ประเทศประเทศไทยของเราหรือว่าภาคเหนือของเรานะครับ ก็ยังคงมีอากาศที่เย็นถึงหนาวอยู่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับ ก็ยังคงมีอากาศที่หนาวอยู่นะครับ โดยเราจะสังเกตเห็นว่าเส้นสอง อ่า หนึ่งพันสิบสองนะครับ หรือว่าเส้นอากาศเย็นก็ยังคงพาดผ่านทางภาคเหนือตอนล่างอยู่นะครับ ลักษณะนี้ก็คือจะทำให้ภาคเหนือของเราเช้านี้ก็ยังคงอาจจะมีหมอกด้วยนะครับ ในวันพรุ่งนี้เองหมอกก็ยังคงมีเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงนะครับอ่อนกำลังลงนะครับ โดยเช้าวันนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมเช้าวันนี้นะครับ ก็เห็นว่าภาคเหนือของเรานะครับ ก็บริเวณท้องฟ้าค่อนข้างแจ่มใสนะครับ เมฆค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าภาคประชาชนที่จะเดินทางไปบริเวณภาคใต้นะครับ วันนี้เองก็ขอให้ระมัดระวังในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ เนื่องจากว่าจะมีฝนตกถึงตกหนักเป็นบางพื้นที่นะครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะของอุณหภูมิของพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด อากาศโดยรวมก็ยังคงอยู่ในอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนของเราก็ยังคงมีอากาศที่หนาวเย็นอยู่นะครับ โดยเฉพาะยอดดอยนะครับ อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์หนาวถึงหนาวจัดนะครับผม อันนี้ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็อุณหภูมิก็ยังคงอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ในส่วนของคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนือตอนบนเองต่ำสุดก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ก็คืออยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวนะครับผม ในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดก็ยังคงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของต่ำสุดภาคเหนือตอนล่างนะครับ ต่ำสุดก็อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า นะครับ ช่วงนี้เองก็ตอนเช้าก็มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ในส่วนช่วงกลางวันเองก็จะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยวันนี้นะครับ ดอยอ่างขางอินทนนท์กิ่วแม่ปานก็อยู่ในช่วง สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวจัดนะครับ คาดว่าพรุ่งนี้เองนะอุณหภูมิก็จะขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวอยู่นะครับผม ก็มีข้อสงสัยสอบถามสภาพอากาศในบริเวณภาคเหนือนะครับ ก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ ก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถติดต่อมาได้ครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานสภาพอากาศเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เยี่ยม